อัยการสูงสุดมีคำสั่งเด็ดขาดนะครับคดีสวอุปกิตสมคบกันฟอกเงินแล้วนัด 28 สิงหาฟังคดี ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับมีคดีฟาร์มนะครับที่เกี่ยวกับสวอยู่หลายท่านนะครับมีคดีฟาร์มที่เกี่ยวกับสวอยู่หลายท่านเนี่ยแล้วก็สวแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในคดีฟาร์มแล้วก็ยังใช้อภิสิทธิ์นะครับใช้อภิสิทธิ์ของสวนะครับในการคุ้มครองตัวเองอยู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ประชาชนเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสวเหล่านี้นะครับใช้เอกสิทธิ์ในการคุ้มครองนะครับใหญ่กว่ากฎหมายหรือไง หรือว่าบางคดีเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟ้องร้องนะครับบางคดีก็ยังดำเนินคดีอยู่โอ้โหแล้วก็เป็นคดีที่ยาวนานมากๆนะครับคดีที่เกี่ยวกับสวซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าก็มีคดีอยู่คดีหนึ่งเป็นคดีใหญ่มากก็เป็นคดีของสว อุปกิตนะครับที่ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยว่ามีการเรื่องของการสมคบกันฟอกเงิน แล้วก็เป็นการที่เกี่ยวพันกับนะครับนายทุนข้ามชาตินะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการค้ายาเสพติดอะไรเงี้ยครับผมก็คืออันนี้คือไปตามข่าวนะครับตามข่าวที่ออกมา ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ยังอยู่ที่ สำนักงานอัยการซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับมีคำสั่งเด็ดขาดนะครับคดีสวอุปกิตสมคบกันฟอกเงินแล้วนัด 28 สิงหาฟังคดีนะครับรองโฆษกอัยการระบุนะครับอัยการสูงสุดมีคำสั่งคดีสวอุปกิตสมคบกันฟอกเงินแล้วแต่สวอุปกิตนะครับใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองระหว่างสมัยประชุมสภาเลื่อนฟังคำสั่งคดี 28 สิงหาคมนี้นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือว่าคนที่มีตำแหน่งเนี่ยแล้วเป็นสวเนี่ยก็ใช้เอกสิทธิ์ของตัวเองในการคุ้มครอง ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องรอฟังเรื่องของคำสั่งนะครับก็ต้องรอนะครับเอกสิทธิ์อีกในการคุ้มครองในสมัยประชุมก็เลยต้องเลื่อนฟังคำสั่งเป็นวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับวันที่ 25 สิงหาคม 256 นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่ สำนักงานอัยการคดียาเสพติดนัดฟังคำสั่งคดีที่พนักงานสอบสวน ที่อัยการสูงสุดนะครับมอบหมายให้อัยการนะครับสำนักงานการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวนนะครับบช.ปส.3 ซึ่งนะครับมีความเห็น ควรสั่งฟ้องนายอุปกิตปาจริยางกูลสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับฐานเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อการกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้นะครับกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินเป็นสมาชิกวุฒิสภา เป็นสมาชิกนะครับวุฒิสภาร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำนะครับความผิดร้ายแรงอันเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมีส่วนร่วมกัน มีส่วนร่วมกระทำการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในกิจการหรือการดำเนินการขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ โดยรู้ถึงวัตถุประสงค์นะครับและการดำเนินกิจการหรือโดยรู้ถึงเจตนาที่จะกระทำความผิดร้ายแรงขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติดังกล่าวว่าเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาพนักงานอัยการสำนักงานคดียาเสพติดได้นัดนายอุปกิตมาฟังคำสั่งคดีของอัยการแต่นายอุปกิตได้แจ้งเลื่อนนัดฟังคำสั่งโดยอ้างว่าอยู่ในระหว่างสมัยประชุมสภาซึ่งได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับตามกฎหมายนะครับซึ่งอัยการพิจารณาแล้วจึงให้เลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไปก่อนตามกฎหมายเป็นวันที่ 28 สิงหาคมนี้โดยขณะนี้อัยการสูงสุดได้ทำการตรวจสำนวนและมีคำสั่งเด็ดขาดในคดีนะครับเรียบร้อยแล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดคำสั่งได้จนฝ่าจะถึงวันนัดฟังคำสั่งเพื่อแจ้งต่อนายอุปกิตโดยวันดังกล่าวนะครับหากอุปกิตขอเลื่อนฟังคำสั่งอีกนะครับสำนักงานอัยการก็จะพิจารณาตามกฎหมายต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรัฐธรรมนูญมาตรา 131 บัญญัติเรื่องความคุ้มครองของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไว้ว่าห้ามมิให้จับนะครับคุมขังหรือหมายเรียกตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาไปทำการสอบสวนในฐานะที่สมาชิกผู้นั้นเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากสภาที่ผู้นั้นเป็นสมาชิกหรือในกรณีที่จับได้ขณะกระทำความผิดกรณีที่มีการฟ้องนะครับสมาชิกวุฒิสภาในคดีอาญาไม่ว่าจะฟ้องในหรือนอกสมัยประชุมนะครับศาลจะพิจารณาคดีระหว่างสมัยประชุมมิได้นะครับยื่นฟ้องคดีได้แต่พิจารณาคดีไม่ได้นะครับยกเว้น2กรณีคือได้รับอนุญาตจากสภานะครับที่มีผู้นั้นเป็นสมาชิกหรือกรณีที่เป็นคดีเกี่ยวกับพรบว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการให้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพรบว่าด้วยการเลือกตั้งหรือพรบประกอบกับรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองแต่การพิจารณาคดีต้องไม่เป็นการขัดขวางต่อการที่สมาชิกผู้นั้นจะมาประชุมสภาซึ่งจะคุ้มครองเฉพาะบุคคลที่มีสถานภาพเป็นสมาชิกรัฐสภาเฉพาะกรณีของคดีอาญาโดยเป็นเพียงการคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างสมัยประชุมเท่านั้นเมื่อพ้นสมัยประชุมการคุ้มครองของสมาชิกรัฐสภาจะหมดตามวาระสมัยประชุมไปด้วย นี่แหละครับคือเอกสิทธิ์คุ้มครองสวถึงว่าทำไมสวถึงมีความรู้สึกว่าใหญ่โตแท้นะครับสวถึงได้ไม่กลัวกฎหมายสวถึงได้ไม่กระทำตามกฎหมายนะครับถึงได้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะอะไรครับเพราะตัวเองกระทำความผิดกฎหมายก็ยังมีเอกสิทธิ์ของสวหรือเอกสิทธิ์ของสสคุ้มครองอยู่นี่หรือเปล่าที่ทำให้ความรู้สึกของประชาชนว่าเอ๊ะสวเหล่านี้นะครับทำไมมีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายเสียจริงๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ